อันนี้นะครับจะเป็น Lyndon Medal Stone นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่า Lyndon นะครับ Medal Stone เนี่ยนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เรามาดูทีละชิ้นเลยแล้วกันนะครับ ก็อันแรกนะครับจะเป็นบัตรเซนเคิลนะครับนะเป็นของ สกาเลตนะครับนะเซียวนะครับแล้วก็เฮอร์เมดนะครับนะดูตามไปเลยนะทุกคนนะครับสำหรับใครที่เล่น main อะไรก็ตามนะครับ ก็ควรที่จะเปิด เพราะว่าเหรียญตาตัวนี้ไม่สามารถเดลได้นะครับ อันที่สองนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ Childhood Friend นะครับ Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ All Stat หนึ่งนะครับ ถ้าตัวละครที่เราใช้เป็นรูดิน ลาเชล เลดี้ลาเชล บูเฟมนะครับนะ Lead Lead Manager นะครับ หรือว่าลาเชลเด็ก ลาเชลตัวสีแดงนะครับนะ แล้วก็ Student President นะครับ รูเดนก็เลือกไปเลยนะครับ จะได้ stat เพิ่มด้วยตามนี้เลยนะครับ อันนี้อันที่สามนะครับ นาตาเลียนะครับ ดาเลีย Crusader ดาเลีย แบนชีนะครับ ได้ pen เพิ่มขึ้นนะครับ เออ อันนี้ก็เลือกไปได้นะครับ อันที่สี่นะครับ Twisted Fate นะครับ นะ ไม่พูดแล้ว ดูเลยแล้วกันนะครับ นะ เออ เผื่อบางคนเป็นข้อมูลไว้แล้วกันนะครับ ต่อไปอันที่ห้านะครับ อันนี้เพกาดินล่านะครับ นะ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีเพิ่ม attack ล้วนๆเลยนะครับ แต่ใครที่แบบไม่ได้เป็นตัวละครตัวนั้นนะคุณสามารถใส่ได้นะ แต่มันจะมันจะได้แค่ข้างบนนะครับ นะ เผื่อเผื่อบางคนแบบอยากได้เอาไปใส่ให้ตัวหลาย ๆ ตัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละคร main อ่ะ มันน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะ ต่อเนื่องเลยนะ ตัวนี้นะครับ มาจิน่านะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Constructor นะครับ นะ ไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะ อันนี้นะครับ Guardian นะครับ Guardian ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับ Drifter นะครับ อันนี้เป็นสาย cri หรือเปล่าไม่รู้นะ ดูดิ มีเพิ่ม cri dam cri rate ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นผู้ขโมยวิญญาณนะครับ นะ มีเดลูก้าด้วยนะครับ โอ้ยตัวนี้ดีนะ Attack บวกห้า All Stat สองด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ บวก pen สามนะครับ ไนเทล บิสติน Guardian นะครับ นะ Attack สาม เจาะเกราะสามนะครับ นะ ดูตามไปเลยนะทุกคน แล้วก็ฮอร์โมนคูลัสนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นสายสายถึกหรือเปล่านะ con ห้าเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นตัวบาบาทอสนะครับ Attack ห้า pen สอง ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ Distort นะครับ Defense สามด้วยนะ น้อยมากเลยอะสายถึก อันนี้น่าจะสายถึกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ต่อไปตัวนี้นะครับ Blessing of Archbishop นะครับ ไล่ไปเลยนะ มันเยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปแล้วกัน Sarah Blessing นะครับ Star Watcher นะครับ นะ แล้วก็ Cadet นะครับ ต่อเนื่อง Valkyrie Wing นะครับ Bistia Resolution นะครับ โหอันนี้ Resistance เจ ดี ผมอยากได้เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นเป็น main นะครับ แล้วก็ Bistia Venture นะครับ All Stat สอง ดีนะสำหรับตัวไหนที่ใช้ stat นะครับ แล้วก็ Laventure นะครับ Adena ตัวนี้ Adena เลย อ่ะต่อเนื่องนะครับ เยอะมากมันเยอะมากนะครับ ต้องรีบหน่อย เผื่อบางคนจะเอาไปดูว่าใช่ของตัวเองหรือเปล่านะ Medical License Legion Special Forces นะครับ Vision of Valeron นะครับ Knight of Lodinium นะครับ ต่อเนื่องนะ Storm of Protection นะครับ Force Cloud เออผมมีค้น เอ็ม ซี ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็น main เหมือนกันนะครับ Force Cloud Shadow Spear นะครับ แล้วก็ Pioneer Support Unit นะครับ อันนี้ของ Mazer Rose นะครับ ต่อเลย อ่า Spirit of Arsen นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Honorable นะครับ Andre นะครับ Andre ก็มีว่ะ Andre ก็มีตราเหมือนกันนะเนี่ย อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ Kitchen of Fire นะครับ แล้วก็อันนี้ของ Defina ผมว่าคนอยากได้เยอะนะ Defina นะครับ กับ Guardian Defina แล้วก็ Brother and Sister นะครับ แล้วก็ Soulmate นะครับ อันนี้ถือจะเป็นของกิลตินนะ อ่า ของกิลตินนะครับ ใครที่เล่นกิลตินก็จัดไปเลยนะครับ ต่อไปเป็น Star Pioneer นะครับ ของโรเซียนี่ไง อันนี้ของโรเซีย เดี๋ยวเราเราแลกอันนี้มานะครับ Star Pioneer แล้วก็อันนี้นะครับ แอสทัส แอสทัสติชนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ ของเอมโบมาก็มีว่ะนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็น Symbol of Shaman นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากรู้อันไหนก็ลองย้อนดูนะครับนะผมทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Artifact นะครับ Artifact Lyndon นะครับนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะไปแบบเร็วๆเลยนะ มาดูเป็น ผ้าคลุมประจำประจำตระกูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Symbol of Abyssinian Warrior นะครับ Ice Fox นะครับ Status Doom Perisnon นะครับ Piece of Broken Necklace นะครับ อันนี้เป็น Golden Watch Band นะครับนะ แล้วก็ เอ ยู Cross นะครับ นะดูเองเลยนะ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ Last Apocalypse นะครับ ใครดูไม่ทันก็ไปย้อนดูเป็นวิดีโอก็หยุดหยุดหยุดดูแล้วก็นั้นได้เลยนะครับ แคปไปเลย แคปภาพไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้ซาร่าโลโรซาริโอ Red Flame นะครับ Red Flame Ruby นะครับ อ่ะต่อเนื่องเลยนะ Jesus Letter นะครับ โอ้โหตระกูลคาเดตนะ แล้วก็อันนี้ Archbishop Ring นะครับ ตัวนี้มีไฮการ์ดด้วยนะ ไฮการ์ดที่ผมเพิ่งเปิดได้นะครับ แล้วก็อันนี้ฟลายาของฟลายานะสร้อยฟลายา เคสนะครับ นี่ Resistance Case อะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดเลย อันนี้เป็น Artifact นะ ส่วนขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็ Buddy Hair นะครับ Resistance Heran นะครับ อันนี้ชุงอา นี่ไงตัวใหม่เหมือนกันนะครับ นะ Blue Hair Hairpin นะครับ แล้วก็นี่ของทอมของมูนนะครับ อ่ะต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็น Repair Tool Set ของคริสติน่าก็คือจะเป็นตัวปืนใหญ่นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Garden of Guard Garden Garder of Guardian นะครับ ของพวกสาย Guardian ทั้งหลายนะครับ อันนี้ของ Violet นะครับ ต่อไปของตัวชารอนนะครับ เสกชารอนจริงๆก็แรงนะ คุณยีน เออ ไม่ใช่คุณยีนดิ คุณ คุณคันชิตน่าจะลองดูนะ ชาเสกชารอน อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นของ Codename C นะครับ Codename V นะครับนะแล้วก็อันนี้ Codename T นะครับ ช็อกโกแลตลาเต้นะ ต่อไปอันนี้ของเมเซอร์โรสนะครับ เพิ่ม crit damage นะครับ กับ Attack นะ อ่ะ ต่อไปเป็น Dancer Mark นะครับ ตัวนี้นะครับ ของของใครวะเนี่ย ของเชอรี่ เชอรี่ไม่รู้จักเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับ ของเคนนะครับ ของสเกลอันนี้สำหรับสายฟาร์มนะ critical บวกยี่สิบห้าเลยนะครับ ดีมาก แล้วก็อันนี้ของเบียงก้านะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นเบียงก้าเหมือนกันนะ เออ ว่าจะแลกมาเหมือนกันนะครับ เบียงก้า เบียงก้าเป็น main นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไอแซคโดโลเลสนะครับลีแกนนะครับ ตัวนี้ต่อเป็นเลดี้ลาเชลนะครับ สายฟาร์มเลดี้เลเชลเสื้อแดงนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอวี่นะครับ อ่ะ เลื่อนต่อนะครับ ตัวนี้เป็นของเดฟิน่าเนี่ย ใครเล่นเดฟิน่าเป็นหลักนะครับ ก็แลกเป็น Golden Compass มานะครับ อืม ตระกูลโจรสลัดทั้งหลาย อันนี้เป็นของกิลติน อันนี้ของกิลตินนะ ใครเล่นกิลตินเป็นหลักได้ pen แปดเลยนะครับ ได้ int อีกห้านะครับ ดีมากเลยนะ pen pen นี่ใช้เยอะมาก แล้วก็อันนี้ของตัวฟิซซี่นะครับ ต่อไปของโรเซียเนี่ย เดี๋ยวผมจะแลกตัวนี้นะครับ โรเซียได้ pen แปด strength ห้า โอ้โห เยอะนะ เยอะมากนะครับ โรเซีย แล้วก็อันนี้นะครับของไอเตอร์นะครับ ใครเล่นไอเตอร์เป็นหลัก crit damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงนะครับ เออ แล้วก็อันนี้นิโคนะครับ สายแท้งนะครับ ได้ defense เพิ่ม แล้วก็อันนี้จริงๆมันได้มาตอนนั้นนะครับ ได้ตอนทำ quest เดลูก้ามานะครับ ใครที่เล่นเดลูก้าทำ quest ครบก็ไม่ต้องแลกนะ นะครับ ใครที่เอามาใช้ก็ใช้ได้นะ ได้ pen แปดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นของลาคิเซียนะครับ ก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูทีละอันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตามที่เห็นเลยแบนชีนะครับ แล้วก็มี มันไม่มีเขียนด้วยเนาะว่าเป็นของอาวุธใครนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปเลยแล้วกันนะ เออทำไมมันไม่มีเขียนเนาะว่าใช้ใครบ้างนะครับ อ๋อสองอันนี้ไม่ได้เขียน อันนี้เขียนแล้วนะครับ ดาเลียคูเซเดอร์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ Executor Enis นะครับอ่าไล่ไปนะครับ ไล่ไปนะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ชื่อแล้วนะ บางทีอาจจะซ้ำๆด้วยนะ อย่างนี้ดูมนะครับ ดูมีสองอันเลยนะ เออ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นหน้าไม้หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็น เป็นของใครดูเองนะ มิสานะครับ ซี โอ เอ อ๋อ ซี โอ เอ นี่ไงที่คุณ X บอกนะครับ Guardian ซี โอ เอ นะครับ มีคอเฉพาะด้วยนะ คอเฉพาะตัว เออ ต้องเรียกว่าคอเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สองอัน คอเฉพาะตัวหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คอเฉพาะตัวของ Rada นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ของนาวาสนะครับ มีหลายอันเนาะ ผมไม่แน่ใจเพราะเพราะอะไรนะ มีเยอะมากครับ มีหลายอันเลย นาวาส แต่ดู stat มันก็ อ๋อ stat มันต่างกันตรงเรื่องธาตุนะครับ อันนี้เป็น Ice Lightning นะครับ แล้วก็มี Physics นะครับ แล้วก็อันนี้ Guardian Lu นะครับ แล้วก็อันนี้ของจาเวสนะครับ แล้วก็มิโห มิโห มิฮะนะครับ เออ มีชื่อคล้ายๆกันอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ของบาเลลนะครับ แล้วก็แคสซันด้านะครับ แคสซันด้า ผมก็มีนะแคสซันด้านะครับ แล้วก็มีตัวนี้มูนนะครับ เอ่อ ไนไนกี้นะครับ ไนกี้มีสองอันเลยว่ะนะครับ ใครที่เล่นสายแท้งนะครับ ก็ต้องซื้อสองอันเลย มีโล่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ Archbishop แล้วก็คันน่านะครับ คันน่ามีสองอันด้วยนะ เออ คันน่ากับออนเนลนะครับ แล้วก็อันนี้ชาลอตนะครับ ชาลอต ต่อไปปืนนะครับของโรมิน่า คาเดโรมิน่านะครับ แล้วก็ไฮการ์ดนะครับ อ่า ฟลายา เฮรันนะครับ รีซิสแทนเฮรันนะครับ ชังอา ตัวนี้ชังอานะครับ แล้วก็ตัวนี้ทอมนะครับ ทอมตัวนี้ก็แพงนะ ผมเห็นในกลุ่มขายกันประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เออ เป็นมีดนะ ทอมนะครับ แล้วก็เคิร์ดนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ของคริสเตียนาเป็นตัวปืนใหญ่นะครับ อืม น่าเล่นเหมือนกันนะ ผมว่าคริสเตียนาก็น่าเล่น เดี๋ยวสร้างมาแล้วเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน แล้วก็เอนเนียนะครับ Guardian เอนเนียนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Guardian เหมือนกัน Guardian นานะครับ แล้วก็ไวโอเลตนะครับ ดูตามไปเลยนะ เยอะมากเลยเนาะ คอร์สประจำตัวนะครับ ไวโอเลตเฟนเลียนะครับ ชาลอนนะครับ เสกชาลอน Codename V นะครับ Codename C นะครับ Codename C ก็คือพวกตัวน้ำแข็งนะ โทล่า Codename T นะครับ Conductor Leo นะครับนี่ Leo ตัว buff ยังมีนั้นเลยวะยังมีคอร์สประจำตัวเลยนะครับ เออคอร์สอาวุธประจำตัวนะครับแล้วก็เมเซอร์โรสนี่ของประจำตัวของเมเซอร์โรสนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเคนนะครับเคนก็คือตัวตีมีดที่แรงๆอ่ะนะครับแล้วก็เบียงก้าผมซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับเบียงก้าก็มีอาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็โจชัวนะครับใครชอบสวยๆนะครับก็มีอาวุธประจำตัวอยู่ แล้วก็แองเดรนะครับ เลเปียนะ ไอวี่นะครับแล้วก็อันนี้เดฟิน่านะครับเนี่ยเดฟิน่าแพงสุดเลยเพราะว่าคนส่วนมากเล่น main เดฟิน่ากันเยอะนะครับตัวนี้เป็นอาวุธประจำตัวของเดฟิน่านะครับ อาร์ ยู ที เอช นะครับลัชนะ แล้วก็อันนี้เชอร์รี่ นะครับซอชานะครับ กิลตินนี่อันนี้ของกิลตินเลยนะครับอาวุธประจำตัว Demonic Ruby นะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับคันนะนะครับ แล้วก็โลเซียเนี่ยอันนี้ของผมเลยนะครับโลเซียโลเซียได้เพิ่มเจาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆเพิ่มเจาะไม่แน่ใจว่าโลเซียใช้หรือเปล่านะเออแต่เป็นอาวุธประจำตัวเลยนะครับ Full Moon on ไว ดี นะครับเดี๋ยวผมจะแลกอันนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอเทอร์นะครับไอเทอร์ก็มีอาวุธประจำตัวนะครับฟาซาเด้นะชื่อว่าฟาซาเด้ แล้วก็ลิสเซฟนะครับ นิโคนะครับ เดลูก้า ลากิเซียเอาลากิเซียก็มีนะตัวใหม่ก็มีนะครับ เบลิชนะครับเบลิชเห็นเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวนักเวทที่อาจจะชนะกิลตินหรือเปล่าในอนาคตเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะ เออเนี่ยใครรอนะครับก็มี costume ประจำตัวด้วยนะครับคอส คอสอาวุธประจำตัวมีทุกสายเลยไฟน้ำแข็งนะครับสายฟ้าแล้วก็ฟิสิกส์นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองเลือกกันดูแล้วกันเนาะ